ครับ สวัสดีครับ วันนี้หัวข้อของเรานะครับ การสอนการคิดวิจารณญาณนะครับ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่คลาสสิกนะครับ มันสอนมาแล้ว เยอะแยะมากมายในปรากฏการณ์ในเหตุการณ์ต่างๆล่วงเลยมา 10-20 ปี นะครับ ทีนี้พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปการใช้สื่อเปลี่ยนไปนะครับ เรามา สอนการคิดวิจารณญาณอีกครั้งนะครับ แต่เปลี่ยนในเรื่องของสื่อการสอนไปเป็นการ วิเคราะห์สินค้านะครับ แล้วก็ พาเด็กนักเรียนมา ขายของออนไลน์กันนะครับ โจทย์ของเราเป็นแบบนี้นะครับ สอนเรื่องการคิดวิจารณญาณ แต่จะใช้สื่อการสอนที่ เว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้ AI อย่างเช่น DeepSeek นะครับ เป็นตัวช่วยในการ จัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราเปิดห้องเรียนเลยได้กันว่าเรียน ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับ เว็บไซต์ที่ใช้นะครับคือ lazada.com นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมสอนทำ Affiliate ไปแล้วนะครับ เราก็จะมีแหล่ง ขายสินค้านะครับ เราก็จะมีสินค้าขายแล้ว ตอนนี้เรามีสินค้าขายแล้ว แต่ว่า เรา ก็ยังไม่ได้ลองใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ว่าถ้าเราจะสอนการคิดวิจารณญาณเนี่ย เราจะสอน อย่างไรนะครับ โดยใช้สื่อการสอน AI แล้วก็ เว็บขายของ ออนไลน์นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ มันมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลย ให้เราสามารถซื้อและขายได้ในโลกออนไลน์นะครับ ทีนี้โจทย์ของเราก็มีอยู่ว่าการเปรียบเทียบสินค้านะครับ เราจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจนะครับ การคิดวิจารณญาณคือการตัดสินใจอย่าง มีเหตุผลสามารถอ้างอิงแหล่งที่มาได้นะครับ เราลองมา คุยกับ DeepSeek ดูนะครับว่านิยาม การคิดอย่าง มีวิจารณญาณเนาะ ในการเลือก ซื้อสินค้าออนไลน์ ผมลองให้ AI นิยามออกมานะครับ งานยากสำหรับคุณครูก็คือการนิยามศัพท์แล้วก็สร้างเกณฑ์การประเมินสร้างเกณฑ์ในการตัดสินใจนะครับ โอเคนะครับ การเลือกซื้อของออนไลน์ก็จะมี คำแนะนำว่าควรพิจารณาปัจจัยต่างๆ ดังนี้นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนะครับ พิจารณาด้วยจริยธรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับ เราลองมาสร้างเกณฑ์ เรามาสร้างเกณฑ์รูบิกการประเมินดูนะครับว่า ถ้าสมมติเราเอาเรื่องนี้มาสอนเด็กเนี่ย มันจะมีการประเมินให้คะแนนเด็กอย่างไร เราจะสังเกตพฤติกรรมอะไรบ้างที่จะบ่งบอกว่า เด็กได้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ให้ AI สร้างให้นะครับ ก็จะได้ แบบนี้ออกมานะครับ ก็เอาจากนิยามศัพท์ มาสร้างเป็นเกณฑ์การประเมินนะครับ ก็จะเป็นแบบรูบิกนะครับ ก็จะมีการให้คะแนน ออกมานะครับว่าในแต่ละด้านนะครับ ลักษณะของเด็กที่ ตัดสินใจอยู่ในระดับใดดีดีเยี่ยมนะครับ ก็จะมี เกณฑ์การให้คะแนนนะครับแล้วก็มี ระดับ คุณภาพออกมานะครับ ตัวนี้คือระดับคุณภาพ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ ใช้เว็บไซต์อย่างเช่นพวก Lazada นะครับ มาให้เด็ก ลองเลือกสินค้าดูซิว่าสินค้าตัวนี้ควรจะซื้อหรือไม่ควรจะซื้อเมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าตัวอื่นๆ และนอกจากนั้นมันยังมีเกณฑ์ในการตัดสินใจโดยการ ใช้การคิดวิจารณญาณอีก 3 4 5 ด้าน เราก็ว่าไปเสร็จแล้วเราก็ มาทำเป็น รูบิกจะประกอบไปด้วย 1 คะแนน 2 ระดับคุณภาพ นะครับ อธิบายมาแล้วเราก็ลองให้คะแนนเด็กนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ สร้างแบบประเมิน นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าตัว DeepSeek นี้จะสามารถสร้างแบบประเมิน ออกมาให้เราได้หรือไม่นะครับ ดูว่า DeepSeek จะทำงานได้ไหม ผมอาจจะใช้พร้อมไม่ครอบคลุมนะครับ สร้างแบบบันทึกการประเมินนะครับ เรียกว่าแบบบันทึก การประเมิน พอ prompt ที่ 2 ที่ 3 ในตัว DeepSeek มันจะยุ่งๆหน่อยนะครับ มันจะ error ออกมาเยอะ แต่ถ้าเป็นตัว Claude หรือตัว Gemini เนี่ย อาจจะให้ผลดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำตัว Claude กับ Gemini ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าโค้ดนี้เดี๋ยวค่อยไปใช้เครื่องมือตัวอื่นสร้างนะครับ จะดีกว่านี้ แต่ว่าที่มานะครับ ที่มาของมันก็เป็นสกิดไอเดียแล้วกันนะครับ ว่าเราจะใช้เว็บช้อปปิ้งมาสอนในการคิดวิจารณญาณเราควรทำอย่างไรนะครับ แล้วก็เล่า story ที่มาที่ไปให้เด็กฟังหน่อยว่าเว็บพวกนี้มันสามารถทำเงินออนไลน์ได้สร้างเป็นอาชีพได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับการสอนการคิดอย่างมีวิจารณญาณโดยใช้ตัวเว็บขายของออนไลน์ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ ให้ทันยุคทันสมัยนะครับ